ผมพบ ว่ามีการกระทำไม่ตรงแบบเนี่ยกว่า10เรื่อง คือเรื่องนี้ หลายสิบล้านทั้งนั้นนะครับไอ้เรื่องล้านสองล้านไม่พูดถึง ขณะนี้นะครับผมบอกว่าผมจะพูดเฉพาะเรื่องที่ มีการ เสนอเข้าไปในคณะกรรมการตรวจการจ้างแล้ว ไอ้เรื่องที่ยังไม่เสนอผมจะไม่สนใจผมจะเอาไว้คุณเสนอผมจะเริ่มพูด เพราะเผื่อว่าคุณไม่เอามาเสนอคุณทำเลยผมก็เล่นงานเลย นะครับ แต่ถ้าคุณมาเสนอผมก็จะ โต้แย้ง เช่น โคมไฟประดับอาคาร ปรากฏว่าโคมไฟประดับที่ติดภายนอกอาคารนะครับ มีทั้งหมด46แบบ ผิดไป45แบบ ก็ พยายามจะขอร้องให้รับงานกันอะไรเนี่ยนะครับ ชักกระเยาะผ่านไปผ่านมาไม่รู้กี่ครั้งผมฝางเต็มที่ณวันนี้ ยกเลิกหมดแล้ว49ล้านคืนหมด จะบอกว่าให้เลยผมก็บอกไม่เอาเอาของที่ถูกแบบมา เรื่องดินถม เขาเวลาเราจะทำถนนที่รถวิ่งหรือว่าถนน ลานประชาชนเขาจะมีแบบ ว่ามันจะต้องใช้ดินผ่านตะแกรงร่อนเบอร์200กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถนนต้องผ่านไม่เกิน20เพราะว่าถ้าดินมันละเอียดมากเนี่ยพอฝนตกปั๊บมันก็ จะเหลวแล้วก็จะไหลมันก็จะทรุด เสร็จปั๊บปรากฏว่า วันนี้มีการทำไปแล้ว โดยใช้ดินที่ขุดออกมาจาก ในสภา เอามาทำ ซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบ วันนี้ คณะกรรมการตรวจการจ้าง ก็ ไปมองว่า อันเนี้ย มันเป็นการระบายดินด้วย แล้วก็ไปคิดค่าเรียกเงินคืนจากบริษัทผู้รับจ้าง เพียงแต่ว่าทางบริษัทผู้รับจ้างเสนอมา5บอกว่าจะ คืนเงินให้5ล้านแต่บริษัทแอตตาบอกต้อง14ล้านกว่ายังตกลงกันไม่ได้ นะครับซึ่ง ส่วนตัวเนี่ยผมก็บอกว่า โอเคนะครับ เขาก็ไม่ถึงกับยอมไปเลย แต่ผมก็ จะทำให้เกิดมาตรฐาน เพราะในระเบียบพัสดุเนี่ย เราจะทำไม่ตรงแบบ เราจะต้องมีการบอกมาก่อนว่าผมจะทำอย่างนี้นะผมจะขอใช้ดินตรงนี้นะ แล้วก็เจรจากันก่อนเรื่องเงินเพิ่มเงินลด เจรจากันลงตัวเสร็จก็ไปแก้ไขสัญญาลงนามทั้งสองฝ่ายแล้วค่อยไปทำ ค่อยไปแก้ไขสัญญาแล้วก็ลงมือทำ ปรากฏว่าไอ้นี่ทำเสร็จเรียบร้อยหมด ผมอยากจะวางมาตรฐาน วันนี้ นะครับ มีเรื่องเนี่ย กรณีร่องกระดาน ในแบบ บอกว่า กระดานเนี่ยห่างกันไม่เกินร่องเนี่ย2 มิล นิดเดียว นะครับ บางร่องนี่งูเลื้อยได้ แล้วมันไปทำเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยในเมื่อกระดานนี้บอกไม่เกิน ขนาดกระดานเนี้ยนะครับขนาด9 นิ้วถามว่าถ้าขยับอันนี้มันต้องขยับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเท่าไหร่อะเนี่ย แล้วมันมีทุกแห่งเลยทุกแห่งทุกชั้น เนี่ยผมก็ถ่ายมาไม่รู้กี่รอบแล้วแล้วมีทุกห้อง ผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงเดินนี่ติดแง่แง่ แล้วที่สำคัญคือพอเราจะทาแลกเกอร์เราเอา ผมไม่มีความรู้เอาขี้เลื่อยหรือเอาอะไรก็แล้วแต่นะครับมันต้องอุดก่อนถามว่าพอหน้าหนาวไม้มันหดก็ร่วงก็เป็นร่องงี้เลย แล้วมันไม่น่าเกลียดอ่ะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ผมเห็นว่า อย่างเงี้ย ต้องให้แก้ไขเลย ไม่ใช่ให้เขามาเสนอแล้วมาเจรจา ขอแก้ไขอย่างนี้ไม่ได้ คือทำไปก่อนแล้วก็มาอารมณ์มารวย ขณะนี้นะครับมีการปล่อยข่าวกันว่า ยอมให้ ร่องเนี่ยได้8 มิล ผมบอกถ้า8 มิลนี่ผมขอฟันก่อนเลยนะไปเจรจากันเมื่อไหร่ก็ไม่ยอม เพราะ8 มิลนี่เกือบเซน รองเท้าผู้หญิงมันก็ติด แล้วไงไงครับ พอหน้าหนาวนี่เป็นร่องหมดเลยก็เฉพาะตอนตรวจรับงานเท่านั้นแหละที่มันดูเรียบร้อย เรื่อง ห้องสสสวปรากฏว่ามีห้องสสซึ่งทำเนี่ยก็ไปทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ผู้ออกแบบเขาก็ท้วงว่ามันผิด ก็ทำไปเรื่อยๆจนได้213ห้องที่เหลือ ก็ถูกแบบ เพราะฉะนั้นห้องอย่างเงี้ย มันก็ต้องแก้ไข แล้วขณะนี้กำลังแก้อยู่ คือห้อง ประชุมกรรมาธิการ103ห้อง นะครับห้องประชุมกรรมาธิการเนี่ยมันต้องใส่ตัวทับเสียงปรากฏว่าเราไปใส่ซีกเดียวอีกซีกไม่ได้ใส่ ตอนแรกคณะกรรมการตรวจการจ้างเขาบอกว่า ให้ไปเอามหาวิทยาลัยมาเทส ว่ามันใช้ได้ไหม ผมบอกว่า ผมไม่รู้ว่า test แล้วเขาจะให้แก้หรือเปล่านะผมว่า ถ้าเขาจะเอามา test ก่อนแล้วก็แก้ก็ทำไมไม่แก้แล้วก่อนเราค่อย test นะครับเพราะห้องเนี่ยมันจะต้องให้มีครบตาม รูปแบบก่อนแล้วถึง test ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ใช่ไหมครับผมก็ท้วงไปวันนี้ก็โอเคกำลังรื้อทำนะครับก็ต้องรื้อ จะไปบอกว่าเอามา test อะไรอย่างนี้ผมไม่ยอม นะครับมีเรื่องทำนองอย่างเงี้ย ทั้งหมดที่ยังไม่ได้พูดเนี่ย อีก8เรื่อง ผมกำลังไล่ ตรวจพวกนี้อยู่ นะครับซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะไปลงเอยที่จะหยวนเหมือนดิน หรือว่าแก้ไขทุกอย่างแต่ใจผมอ่ะ ผมเรียกร้องนะครับ ทั้งคณะกรรมการตรวจการจ้างก็ดีผู้รับจ้างก็ดี ถ้าทำให้ถูกตามแบบ มีการตรวจโดยเคร่งครัด แล้วอุปสรรคก็ไม่มีปัญหาผมก็ไม่ต้องมาตะแบงไม่ต้องมานั่งตรวจมานั่งแฉกันว่าอันนี้มันผิดอันนี้มันถูกอันนี้มันทุจริตอันนี้มันส่อทุจริตมันไม่ใช่